ซึ่งแน่นอนค่ะพุ่งตรงไปหาฮั่นเลยค่ะพี่หมีของเราแต่สัมภาษณ์ได้ประมาณสามนาทีนะคะเพราะว่าบรรยากาศมันแบบว่าคนเยอะมากจริงๆถ้าใครไปก็จะรู้ว่ามันวุ่นวายกันเหลือเกินค่ะแต่ก็ได้มาให้หายคิดถึงกันเพราะว่าวันนี้พี่ฮั่นเขาจะมีงานนะคะที่เซ็นทรัลชิดลมก็ถามถึงเรื่องที่ไป สวีทนะไม่สิไปสวีทไหมอะไปสวีทกับพี่แกงส้มที่สิงคโปร์นะคะไปกันสองคนไปไปกับพี่สาวของแกงส้มด้วยนะคะไม่สบายตอนนี้เป็นไงบ้างด้วยนะคะไปสัมภาษณ์พี่ฮั่นก่อนเพราะว่าเป็นตอนก่อนเดินแบบนะคะแล้วก็ไปดูแฟชั่นโชว์จากแพรวยาวเหยียดเลยค่ะอยากดูใครนะคะรีบส่งมาเลยค่ะสี่ห้าหกศูนย์สามสามสามครั้งละสามบาทวันนี้พี่แจ๊กกะลีนอยู่ได้ถึงประมาณแปดโมงครึ่งนะคะเพราะว่าต้องไปงานสวนสัตว์กับพี่บอยปกรณ์แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะพี่ฮั่นก่อนเลยเบ้ย ตื่นเต้นนะจะเดินแบบแล้วว่า
ใช่ครับ
เป็นไงไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างคะ
นานนานนาน
เออ
กี่วันไม่รู้
เจอล่าสุดตอนตัวเองไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไง
อ่าใช่
ไม่สบายเป็นไงบ้างคะเป็นห่วง
ครับ หายหายแล้วครับหายแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เป็นโรคอะไรคะ พักผ่อนน้อยไม่สบายเป็นอะไร
เออพักผ่อนน้อยมั้งใช่แต่ว่าไม่หายดีไม่มีอะไรครับ
อ่าแต่ไม่สบายไปฮ่องกงเฮ้ยสิงคโปร์
อืม
ไม่สบายแล้วไปเที่ยวอ่ะ
ไปแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็พอดีว่างตรงกันกับน้องก็เลยไป
อืมค่ะแฟนคลับแอบฟินบ้านสองแสก
ฟินมา ก็ไปจริงๆไปแค่เราไปพักผ่อนไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยใช่
ไม่
ก็ช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่าไม่จริงไป ซื้อป๊อปคอร์นมาขายไม่ใช่เหรอคะ
มา
เห็นเยอะมาก
จะบ้าเหรอ ไม่ให้คนอื่นเขาขายไปพอดีซื้อมาเป็นของฝากให้กับเอ่อพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยก็มาเยอะอะไรเงี้ยครับ
เยอะมากเลยเนาะ พี่ฮั่นสบายปะวันนี้
ฮะ
สบาย
สบายแต่ร้อน
นะ
<laughs> ตอนตอนตอนนี้ร้อน
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันเซ็นทรัลชิดลม
อ๋อเหรออ๋อโอเคครับเบลอเบลออยู่พอดีตะกี้คุยอยู่ข้างในได้ครับ
อ๋อเหรอค่ะคุยกับสาว
นะนี่
มินมากคุยกับใครอ่ะ
ครับ พรุ่งนี้ไปเอ่อเซ็นทรัลชิดลม
ใช่บ่ายสองค่ะก็
ไปป่ะพี่
ไปสิไม่ไป late เอ้ยไม่ late ด้วย
ฮะ
ตั้งใจไป พี่ฮั่นพูดถึงแฟนคลับหน่อยแฟนคลับคิดถึงเราก็คิดถึง
ครับ ครับครับ
ทำไมอ่ะ
ครับก็เออ จริงๆกับแฟนคลับ
ติดต่ออยู่แล้วเหรอ
คือ ไม่ได้ติดต่ออยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเราเราถ้าเกิดก็ถ้าไม่เห็นจากทางพี่แจ็คก็แบบได้เห็นน้อยหน่อยช่วงนี้ก็อย่างที่บอก
ปั่นจักรยานอุ้มอุ้มลิง
ใช่ปั่นจักรยานด้วยอะไรเงี้ยครับ
อุ้มลิง ถืออะไรค่ะปั่นจักรยานอัพอินสตาแกรมอ่ะ อุ้มเป็ด แฟนคลับตัวเองบอก
เป็ด
พี่ฮั่นปั่นจักรยาน
อ๋อ ปั่นไปช็อกวิว ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าแถวนั้นคนปั่นจักรยานเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมปั่นเสร็จก็ถ่ายรูปกัน
ค่ะ ฝากพูด
ชื่อรูปชื่ออะไรไม่รู้ไปดูเอา ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยพี่ฮั่นว่าแบบ ยังรักอยู่
ครับ ก็
คิดถึงกันอ่ะเออ่
อาคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ออกเอ่อออกอีเวนต์น้อยหน่อยก็ติดถ่ายซิทคอมนัดกับนัดแล้วก็ละครด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะแล้วก็จะได้จะเจอกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเห็นพี่แจ็คเมื่อเอ้ยเห็นพี่แจ็คเมื่อเห็นผมเมื่อไหร่เห็นพี่แจ็คเมื่อนั้นเห็นพี่แจ็คก็เห็นผมเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ เซ็นนะเอาเหรอ
ใช่
ค่ะได้
ไม่ในรายการ
เซ็นหน้าชิดลมเดี๋ยวมาเจอกัน
ครับผมเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ